ต้องสวัสดีก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับ ก้องครับ
มาค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานกิจกรรม เป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้เป็นแบบเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงาน Component Club X Teletubbies ครับในวัน Pride Month ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็มีความสุขมากๆเลย เพราะวันนี้แบบได้เจอแฟนๆเยอะๆมากเลยครับ ก็ผมจะอยากฝากแฟนๆคำหนึ่งครับเอ้ยเป็นประโยคหนึ่งแล้วกัน เป็นภาษาจีน เพราะผมเพิ่งเรียนมา
ไม่เอาไอ้นี่นะ
ไม่ใช่บอกไอ้นี่ครับบอกว่า今天我很高兴ครับ แปลว่าวันนี้ผมมีความสุขมาก
ค่ะ
ครับผมก็ก้องก็ดีใจมากครับที่ได้มา ร่วมงานกับ Component Club ในคอลเลกชันของ Teletubby นะครับ เพราะว่าแบบก้องเคยดู Teletubby มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าแบบลืมไปแล้วว่าแบบแต่ละตัวชื่ออะไร ก็วันนี้ก็เพิ่งกลับมาทวนชื่อกันใหม่
ๆครับ
ชื่อว่า
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่
ลาล่า
ครับผม
เออ รู้สึกวันนี้ดูคุณแบบว่า joy มากเลยนะกับการได้มาเจอเทเลทับบี้
สนุกดีครับ
อ๋อครับสนุกมากเลยครับแมสคอตน่ารักมากๆอืมเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวใส่มาสคอตมาเองนะโอเคได้
จริงๆ คืออยากใส่มาสคอตเองเลย นะ
อ่ะเราชอบตัวไหนที่สุดในบรรดาสี่ตัวนี้
ครับสำหรับของผมนะครับผมชอบ ทิงกี้วิงกี้สุดครับเพราะว่า
เพราะว่า
ทิงกี้วิงกี้สีม่วง
ของก้องชอบโพสุดครับ เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมครับ
เออ
อืม
เพราะว่ามันตัวเล็กดีมันเป็นแบบ
อ่ะ เออ
ตัวน้องสุด ถูกไหม
เออ อาจจะแปลว่าเราแบบว่าก็มีความชื่นชอบดูมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่โททำไมถึงชอบกิมกี้
ครับเพราะว่าทิงกี้วิงกี้น่ารักดีครับแล้วรู้สึกว่าเป็นสีม่วงก็เลยชอบครับ
ต้องทำท่าเออ
ขอหาท่าก่อนนะครับ เป็นน้องก้องสอนพี่หน่อยดิ
ทำยังไงนะทิงกี้มิงกี้ อันนี้คือ
อันนี้ก็ทำแล้ว
เทเลทับบี้ไม่มีนิ้วนะ ว้ายว้าย
ขอโทษครับ
ค่ะอ๋อเอา อ่ะ
ชึบอ่ะพี่โทคิดท่าเองเลย
อ่ะ
โอเคได้ครับ ท่านี้
แล้วชื่อล่ะ
เออ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ๋อสำหรับวันนี้เหรอครับหรือ
ไม่ถ้าให้จับน้องกล้องแต่งตัวอย่างเงี้ยจะจับแบบไหนดี
อ๋อครับโหสนุกเลย ผมจะให้น้องก้อง แต่งตัวเป็น นักเรียนมัธยมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ไม่ไม่ถึงว่าในคอลเลคชันเนี้ยคือเราจะจับเป็น
เห็น
แบบใหม่แบบสับดีไซน์แบบพี่โทโอเค
อ๋อ ขอโทษครับโอเคครับ ครับโอเคครับก็สำหรับผมนะครับก็จะใส่ชุดสีชมพูให้น้องก้องครับแล้วก็ใส่ ผ้าพันคอครับ
อืม
เป็นลูกเสือเลย
ใช่
อ่า
อืมใช่เป็นแบบสีชมพู ใช่ครับทุกอย่างก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยแล้วก็มี scarf ที่แบบ ไอ้นี่มาให้ด้วยครับเป็น
อ่า
accent หน่อย
แล้วเราจะผูกผ้าพันคอแบบไหนผูกแบบซูเปอร์แมนหรือว่าผูกแบบยังไง
อ๋อผูกแบบลูกเสือเลยครับ
แล้วพี่โทจะพูดแบบ smart
<laughs>
เออ กางเกง
จะถ้าสมมติเป็นพี่โทจะ ต้องมีเสื้อข้างในก่อนหนึ่งตัวอาจจะเป็นแบบเสื้อสีขาวสีดำก็ได้แล้วกางเกงเอาเป็น กางเกง
ชิ้นเดียวไม่ได้ต้องหลายๆชิ้น
ชิ้นเดียวเหรอ งั้นเป็นผ้าพันคอแล้วกันครับเหมือนกันเพราะ
อืม
ผืนเดียวกัน
ว่า เผื่อพี่โทแบบ ซ้อมเต้น smart ไงจะได้แบบเอามาแบบ
อ๋ออื
เออ
ม
พี่โทเต้นได้จริง
เต้นไม่ได้เต้นไม่ได้ครับผมว่าเต้นไม่ได้ผมขอบอกตรงนี้ก่อนว่าผมเต้นไม่ได้เลยครับ
ๆโอ้ยไม่ต้องถ่อมตัวหรอก
ผมไม่พูดจริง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 
คือจริงๆแบบคนที่แบบเก่งๆเขาชอบถ่อมตัว
ไม่แต่คนที่ ไม่แต่คนที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้เพราะเราเห็นพี่โทเต้นหรือเปล่าเหรอ
ไม่แต่ว่า
ใช่ตอนแต่งหน้าแบบกล้องแต่งหน้าพี่โทแบบแต่งก่อนแล้วแบบ
เขาเต้นยังไงนะน้องก้องพี่โทเต้นยังไงนะ
พี่ไม่เคยเต้น
พี่โทเต้นยังไงแบบพี่อยากเห็นตัวอย่างไงเต้นให้ดูหน่อยน้องก้อง
ใช่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่หมายถึงว่าให้น้องก้องเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่น้องกองเต้นดูหน่อย
คือตอนที่แต่งหน้าแบบบางครั้งก็แบบไม่ค่อยได้เปิดตาก็แบบ
แล้วเปิดใจหรือเปล่า
มองไม่ค่อยถนัด ได้ครับ
เออ อ่า
วันนี้เลยไหม
โอ้ย โอ้ย แต่ว่า น้องก้องต้องสอนท่าพี่นะเพราะน้องก้องเต้นเป็นอยู่แล้ว
ฮะ ไม่เคยเลยเพลงนี้อะ
อืม no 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 อย่าถ่อมตัวอย่าถ่อมตัว
ครับผม ครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้เสื้อกางเกงแล้วก็ถุงเท้า พันคออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคอลเลกชันเทเลทับบี้ที่แบบมันน่ารักน่ารักแล้วก็แบบเหมาะสำหรับเดือนนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเดือนแบบ Pride Month นะก็ทุกคนก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะครับที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น G นะครับ
ครับชื่อ Component Club X Teletubbies ครับ ก็
ออนไลน์ด้วยนี่มันมีออนไลน์ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆอยากจะซื้อช่องทางออนไลน์นะครับก็มีอยู่ครับคือ One Siam Super App ครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ Component Club X Teletubbies ครับ
ครับ
อ่าได้ถึงวันไหน
ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยเดือนมิถุนายนนะครับก็ลายน่ารักมากทุกอันเลย
ใช่ครับแล้วก็แบบมีแกะให้ดูหน่อย
เออ
ชื่อ
โอ้ ใช
ใช่ค่รับแต่เมื่อกี้เป็นอุบิเหตุครับนึกว่าแบบออกง่าย
โอ้โห
อ่า
แต่ว่าออกยากมาก
อ่า อ่ะแล้วแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ละคนซุ่มซ้อม workshop กันไปถึงไหนแล้ว
โอ้ workshop ก็คือแบบสำหรับเรานะครับก็ได้ acting class มาเยอะมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราก็เห็นกับตัวแล้วนะว่าแบบเออการที่แบบ
อ่า
acting class มาทำอะไรให้เราบ้างครับเพราะว่าล่าสุดนะครับผมอะก็ไป อู้ ไปทำงาน
เออ
มาครับก็
แล้วไงต่อ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้ใช้ inner แบบได้เก่งขึ้นแบบได้ใช้ inner เยอะขึ้นแล้วก็แบบส่งสายตาได้ดีขึ้นแล้วก็แบบการจัดการตัวเองหรือแบบการทำท่าทางอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทำทุกอย่างแบบดีขึ้นแล้วเหมือนกับว่าดูมี energy แล้วดูแบบ เขาเรียกว่าแบบมีรากฐานที่แข็งแรง
โอ้โห
อืม
มีรากฐานที่แข็งแรง
ใช่ไม่เพราะพี่ฟิตเนสมาครับ
อ๋อ
เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น
อ่ะน้องก้องล่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ workshop กันบ่อยมากครับก็ รู้สึกว่าพวกเราก็คงพัฒนาขึ้นจากวันแรกแหละก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับยังไงก็ ฝากให้ทุกคนช่วยกันติดตามเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ครับฝากพี่หมื่นฟ้าและน้อง
ที่รักด้วยนะ
ครับ
ถามเลยตั้งแต่ workshop มารู้สึกว่าแบบอะไรที่ยากสำหรับเราในการเวิร์กช็อป
อะไรที่ยากสำหรับเราเหรอ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องแบบความจำแล้วกันเพราะว่าแบบที่ก้องเลือกเข้าวิศวะมาเพราะก้องแบบไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่วิชาที่มันต้องใช้ความจำอะครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องความจำมาตั้งแต่แรกแล้วก็คืออ่านนะแต่ว่าอ่านแล้วมันไม่จำอะครับก็เลย มีปัญหานิดหน่อยเรื่อง
อ่า
อ่านอะไร
แล้วเราจำพี่โทได้ไหม
ใครเนี่ยคนเนี้ย
พี่ชื่ออะไรอ้าว จำไม่ได้ซะแล้ว
แล้วเออแล้ว
แอคอย่างนี้มีคนเดียว
อ่ะเราพี่โทล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับอุปสรรคที่ผมได้เจอนะครับก็คือเป็นเรื่องของความจำเหมือนกันครับในเรื่องของการจำบทอะไรพวกนี้เพราะว่า ตั้งแต่แรกผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่อง แบบการจำเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบเพิ่งมาฝึกแบบ พักๆนี้ครับเพิ่งมาฝึกความจำพักๆนี้ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นแล้วก็แบบเริ่ม มั่นใจกับการจำมากขึ้นครับก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็แบบยังพัฒนาความจำของตัวเองอยู่ครับก็จะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วก็จะสู้ไปต่อครับเพราะว่าผมว่าอยากให้แบบ ทุกอย่างออกมาดีครับไม่ว่าแบบจะเป็นแบบการแสดงหรือแบบอย่างอื่นเลยครับเพราะว่าความจำก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็จะ
อ่า
ทำเต็มที่กับซีรีส์เรื่อง
กี่หมื่นฟ้าครับผม
Your Sky Series ครับ
อ๋อขายทุกครั้งที่ตอบคำถามแล้วเราได้แบบเวิร์กช็อปในการแบบบทคู่กันบ้างหรือยังเข้าคู่กันอย่างนี้บ้างไหม
เวิร์ก
มันจะมีอ๋อมีมันมีเข้าคู่ประมาณแค่ยังมีไม่เยอะมากครับแต่ว่าแบบจะแบบมีซีนที่แบบ รวมๆสำหรับหลายๆคนเพราะว่าแบบมัน workshop หลายๆคนด้วยก็เลยแบบ เป็นรวมๆกัน
เราคิดว่าถ้าเราแบบเวิร์กช็อปเข้าคู่กันเนี่ยเราจะยากไหมหรือว่าแบบคิดว่า flow แล้วตอนนี้
ก็น่าจะ flow ขึ้นกว่าตอนแรกนะครับเพราะว่าแบบพวกเราก็ได้ workshop ได้เรียน acting เพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าจะเก่งขึ้นแหละถ้าไม่เก่งขึ้นแล้วก็นะก็ต้องเรียนเพิ่ม
ครับ
เออ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่า ยังไงก็ต้องแบบเข้าขากันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้ใช้เวลากันเยอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบสบายใจมากขึ้นแบบได้ทำอะไรเยอะๆด้วยกันก็แบบรู้สึกว่าผมกับน้องก้องก็สบายใจมากขึ้นครับแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบกล้าแสดงออกมากขึ้น ครับ
แล้วสุดท้ายให้ขายจริงๆแล้วฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตามเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อย
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราในการถ่ายทำซีรีส์ในอนาคตด้วยนะครับพวกเราก็จะทำแบบ ให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ครับเราก็จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดที่เราจะทำได้เลยครับเราก็จะเป็นผมก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าในฉบับของผมที่ดีที่สุดแล้วน้องก้องก็จะเป็น
น้องที่รักในเวอร์ชันที่ทุกคนชอบกันนะครับผม
ครับแล้ว
อ๋อแล้วก็ขอฝากนั้นด้วย
เพิ่งออกเลย
หวยอ๋อไม่ใช่
<laughs>
เพิ่งออกเลย
ครับก็ ฝาก pilot เข็มจีราต้องรอดด้วยครับฝากพี่เก่งน้ำปิงและพี่เติ้ลเฟิร์สด้วยนะครับครับก็ pilot เพิ่งออกมาโหแบบ ซีนน่ากลัวมากซี
ขนลุกเลย
แรกเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
ขนลุกเพราะว่ากลัว
หนาวหนาว
อ๋อหนาวเอาซีนแรกน่ากลัวเพราะ
เพราะว่ามีผีออกมา
ผีชื่อ
อ่า พี่กรีนใช่ไหม
เล่นน่ากลัวมากๆเลยครับ ก็ อ๋อ pilot
เข็มจีรา
เมื่อว
เข็ม
เข็มจี
าน
จีราใช่ไหมครับอ๋อไม่ได้ดูครับเพราะว่าน้องก้องไป
รา
แบบ
ครับไม่ได้ดูด้วยกัน
เออ
ได้ดูแล้วครับ
ได้ดูแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมขอแซวก่อนแล้วกัน
อะไรยังไงยังไงสิ
โอเค สมมติว่าเป็นเข็มจีรา
อันนี้คือต้องรอดใช่ไหม
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้คือพ่อ
กู
ครับ โอเค โอเคแล้วก็ ไม่อยากกินของหวานแล้วอ่ะ กินอย่างอื่นดีกว่า
ฉันโทนเสียงนี้เลยเหรอ พ่อครูเขาพูดเสียงนี้เลยเหรอ
<coughs> ครับ ได้เวลากินของหวานแล้วสินะ
จริงเหรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ไหมครับประมาณนี้แหละครับได้เวลากินของหวานแล้ว
พี่ๆเขาขำอะไรกันเหรอพี่โชว์
ก็ได้เวลากินของหวานแล้วไง เรื่องเดียวกันครับเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยผมขอใส่อันนึงได้ไหมครับพี่เก่งครับได้เวลากินของหวานแล้ว
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พี่โทรแพรวพราวอะ
อะไรคือวู้ฮู้อะ
เราไม่มีอะไร ใช่ครับเยอะมากเลยขอเอาคืนหน่อยมันสะใจอ่ะ
อ่ะน้องก้องล่ะจ๊ะ
ครับผมก็ คือในเรื่องเนี่ย ภาพสวยมากแล้วพี่น้ำปิงคือสวยมาก
แล้วพี่เก่งอ่ะ
สวยกว่า
เอ้ย
เราเล่นนะครับ
เราชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนชอบซีนที่ผีออกมาเหมือนกันเพราะแบบมันตกใจดีแล้วแบบ คือรูปที่พี่น้ำปิงวาดอยู่อ่ะ คือวาดสวยด้วยแล้วก็พอมีผีออกมาก็แบบเฮ้ยน่ากลัว
อืม
ชอบซีนนั้น
ผีมันออกมาไงอ่ะ
คือพี่ๆเขาแบบแสดงเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบ ตั้งแต่เคยเรียน acting ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วคือแบบพี่ๆทั้งสี่ อ๋อ พี่เติ้ล คือพี่เติ้ลก็เพิ่งเคยเห็นพี่เติ้ลแสดงไม่กี่ครั้งเหมือนกันแต่ว่า ก็คือพี่เติ้ลก็เก่งแต่ว่าพี่ๆทั้งสามคนก็คือแบบเป็นตัวตึงอยู่แล้วตอนเรียน
ใช่เก่งอยู่แล้วครับตัวท็อปเลยเอาจริงๆในเรื่องการแสดงอะเพราะว่าพี่เก่งอะก็ผ่านหลายๆโปรเจกต์มาแล้วแล้วแบ่บก็น้ำปิงก็แบบ
acting มาก่อน อ่าใช
inner ดีอยู่แล้วครับแบบตั้งแต่
เด็กนิเทศ
ใช่ตั้งแต่แบบ Friendship แล้วแล้วก็แบบไปทำโปรเจกต์ซอมบี้อีกอะไรเงี้ยโอ้โหก็แบบได้แบบ ของก็ครบแล้วก็เครื่องก็ครบนะครับรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ในการแสดงครับก็แบบแข็งแรงมากๆครับแล้วก็สำหรับพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเอาจริงๆนะพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สเป็นม้ามืดนะในการแสดงอะเพราะว่าตอนที่เราอะไป
โอ้โห
DMD Friendship ใช่ไหมแล้วแบบมันจะมี mission ซ้อม acting
อ่าใช่
ใช่การแสดง ช็อกพี่เติ้ลมากพี่เติ้ลแสดงดีมากแบบเป็นทั้ง A ทั้ง
จริงเลย
B ได้เก่งมากเลยครับก็รู้สึกว่าพี่เติ้ลมีของแล้วแบบสำหรับเฟิร์สนะครับเอาจริงเฟิร์สอะเล่นดีอยู่แล้ว เฟิร์สอะชอบแบบเล่นแบบกวนๆ
แต่ดูโทมัสก็คือเหมือนแบบรอที่จะแซวสี่คนนั้นมานานแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราก็ อัดอั้นเหมือนกันเนอะ อยากจะรอดูแล้วก็จะได้แซวพี่ๆเขาใช่ไหม
ใช่ครับต้องหาอะไรสักนิดนึงมาแซว ก็เลยแบบครับ ผมก็พี่เก่งกับน้ำปิงก็ เตรียมตัวนะครับ
อย่างก้องอะคะก้องอยากเล่นหนังผีอะไรเงี้ยกับพี่โทบ้างไหม
ก้องกลัวผีอ่ะ
โทมัสกลัวเหมือนกัน
แต่คนนี้น่าจะกลัวกว่า
ใช่ คืออยู่แบบอยู่คนเดียวไม่ได้อะ
เพราะว่า
เพราะว่ากลัว
ครับผม
ครับ
ก็เล่นด้วยกันกลัวไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
โอ้ก็กลัวครับ
ไม่เดี๋ยวเราสองคนก็คือเริ่มจากว่าไปดูไพลอตเขมจิราด้วยกันก่อน
อ๋อครับ
จะได้รู้ว่าคือใครแบบว่ากลัวมากกว่ากัน
ครับ เอาแบบคือ แบบตอนที่ผมดูครั้งแรกนะครับผมแบบเห็นซีนแรกผมไม่ได้ expect อะไรเลยแล้วพอแบบมันวื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยผมแบบผมตกใจจริง
ตกใจยังไง
แบบ
แค่นี้เหรอพอไหม
ต้องแบบ
ยังไง
วันนี้พี่โทหน่อย
ได้ครับ
อันนี้เนียนละพี่โท
เมื่อ
อันนี้เนียนละ
โอ้ยตาย เมื่อกี้เป็นซีนแบบตกใจครับผมตกใจ ตกใจเมื่อกี้ซีนตกใจ
อ่ะน้องก้องตกใจไหมคะ
ครับผม
ตกใจไหมคะ
ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าผีไม่ค่อยตก
โอเคอ่ะฝากค่ะฝาก คู่เราเนาะแล้วก็ฝากทุกผลงานของ
ครับผมก็
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่มา support เราวันนี้นะครับก็ฝาก Component Club X Teletubbies ด้วยครับเพราะว่าเป็นคอลเลคชันที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็ฝากพวกเราโทมัสก้องด้วยครับแล้วก็ฝากโปรเจกต์ของพวกเราด้วยก็คือกี่หมื่นฟ้า You Sky Series นะครับก็ฝากไปดู pilot กันด้วยเพราะว่าล่าสุดแล้วแบบผมเห็น pilot ไปถึง 1.5
ที่ล่าสุดที่ผมเห็นใช่ไหมครับ 1.3 แต่ว่าไม่รู้มันขึ้นมาหรือยังตอนนี้
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆคอยเอ็นดูแล้วก็คอยรักกี่หมื่นฟ้า ครับ แล้วก็ ฝาก
ครับก็ฝากโปรเจกต์ของพี่ๆทุกคนในดูมันดิเลยนะครับ เพราะว่าแบบตอนนี้แบบมีหลายคนมากที่แบบกำลังถ่ายซีรีส์อยู่ workshop อยู่ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
เมื่อกี้มี SMS จากทางบ้านค่ะว่าเมื่อไหร่จะมี vlog คู่คะ
เดี๋ยวผมจะตามให้นะครับ vlog คู่
ได้ครับ
เร็วๆนี้
ตามเลย
พี่โทรสะกิดแล้ว
ใช่ไหมเร็วๆนี้
ว่าเร็วๆนี้
ตามเลยขอ keyword
keyword อ๋อ vlog คู่ กี่โมง
โอ้
ฝากพี่โทอยากฝากถึงใครครับอันเนี้ย
ครับอันนี้เหรอครับอันนี้น้องก้องฝากเองครับ
พูดลอยๆครับใคร
ผมพูดลอยๆครับ
โอเค
ครับแต่ว่า vlog คู่ก็จะมา
อ่ะ ยังไม่จบนะครับทุกคนยังไม่จบ
เอาเลยค่ะพี่โท
ครับก็ vlog คู่ก็จะมาเพราะว่าแบบเราก็ทำอะไรได้แบบไปเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบ
ยังไง อ่า
เราก็ได้ถ่ายรูปไปเยอะด้วย
อ่
skill ละ
ก็แบบพร้อมที่จะลง
า อ่า
ยังครับก็พร้อมที่จะลงรูปแล้วก็แบบลงคอนเทนต์ใน vlog นั้นเยอะมากเลยครับ สนุกมากๆวันนั้นใช่ไหม
ใช่
แบบใบ้หน่อย
โอเค โอเคน้องก้องเอาเลย
อ๋อ โอเคครับอันนี้ใบ้แล้ว
ได้แล้ว
เออไหนๆวันนี้พี่โทรปลด skill แล้วแบบต้องบอกลาแบบเทเลทับบี้อ่ะ หมดปะ โอเค อ่ะ
สองหนึ่งหมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอเคค่ะ ขยับ
อ๋อวิดีโอเหรอครับ อันนี้ถ่ายยังครับหนึ่งสองสาม พี่สุดหล่อ
ขอวิดีโอสั้นๆไหม ค่ะ ขอกล้องนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อไหร่จะเสร็จสอง ลูกโตแล้วไม่ไหวใจไม่ได้ ไม่ได้ลูกโตแล้ว ไม่ไม่ลูกจะเป็นเอน้องตลอดไป ลูกจะเป็นลูกรักตลอด